ละมาบัดนี้ ยามมีฝนสั่งฟ้าเอิ้นลาหมู่เด้อฝูงปลา ข้าวอยู่นากะกี่เขียว ก้องใบยามลมตอง ละน้ำเต็มนาปลาบ้านบอน มาอ่อนซ้อนขึ้นมันม่วน ละฟังเสียงฟ้าฮ้องฮวน คือสิลาจากแล้ว ว่าปีหน้าจั่งพบกันเฮ้ย ละทุ่งอีสานยามนี้นั้น เห็นละม่วนชวนหลงใหล ยืนคันแทแนมไกลๆ นกไก่นาทลา ละเบิ่งพุ้นแหม พ่อใหญ่สาเพิ่นลงตอน ไปดักปลาบ่นาลุ่ม ข้าวแตกกอเขียวจุ่มกุม เสียงปลาเข็งดีดบอน ปลาซิวน้อยกะแฮงหลาย ละคิดฮอดเด้ คิดฮอดน้องและอ้าย ผู้ไกลถิ่นดินอีสาน ไปทำงานอยู่เมืองไกล อยู่จั่งใดนอทางปู้น ละข่าวทีวีสั่งมาวุ่น มีหลายซุมวุ่นหลายฝ่าย ละคันลำบากอยู่เมืองใหญ่ กลับอีสานบ้านเขามากินข้าวแม่นบายป่าเอ้ย แล้วอยู่บ่อนใดในแผ่นหล้า สิสุขท่อดอกเฮือนเฮา ยามใจเหงาให้คืนนา จ้ำป่นปลากะสุขล้น ชีวิตคนไทบ้าน คนอีสานเว้ากันง่าย มาเบิ่งเด้อ ยามตะเว็นค่อยบ่าย กอข้าวเขียวแดดส่อง โอ้ยมองแล้วก็แฮงงาม แล้วฝูงหมูป่าเต้นตืดน้ำ คันแทกิ่วสิบืนหนี ปลาคอตีบืนตกหลุม พ่อใหญ่สาเพิ่นดักไว้ และแถวนาเทิงนาใต้ แนมไปใส่น้ำล้นปรี เสียดายเด้ ปลาลูกคอกะลงลี เสียงพ่อลุงแม่ป้าเพิ่นถามทวงแม่นข่าวข่าว และถามข่าวถึงลูกเต้าสิมาบ่ออกพรรษา ฝากเงินมาให้พ่อปุ๋ยแน่บ่น้อลูกชายโตน และน้อยบ่โดน เสียงกลองแลงยาคูเจ้าดังมาก้องหวนหวน ได้ฟังแล้วสั่งมาม่วน คือดนตรีกล่อมทุ่ง เอ้ย ฟังแล้วก็แฮงสะออน และนี่ละคำขากรท้องถิ่นดินอีสาน เป็นวิมานของคนจน แม่นนั่งโพนกะสุขลาม และยามฝนลาป่าพอน้ำไหลลงซออยู่คนลี กลับมาเด้อน้องพี่ แต่งชุดสีน้อโกโก้ มาเดินทาย หมายทุ่งนา เจอคนไข้ เด้อแฟนเด้อ